ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นหน่วยวันคืนชื่นอุรานะคะ ก็พบกับครูแก้วเช่นเคยนะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านควนยวน สังกัดเทศบาลตำบลโคกม่วงนะคะ หน่วยวันคืนชื่นอุรานะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้เรียนรู้สาระเกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวนะคะ ก็เช่นความหมายของกลางวันและกลางคืน ปรากฏการณ์ในเวลากลางคืน ปรากฏการณ์ในเวลากลางวัน การปฏิบัติตนในเวลากลางคืน การปฏิบัติตนในเวลากลางวันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าความหมายของกลางวันและกลางคืน เด็กๆคงจะทราบนะคะ กลางวันเนี้ยเด็กๆก็จะพบกับแสงสว่าง แสงสว่างได้จากไหนคะลูก ได้จากดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นจากขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกทุกๆเช้านะคะ ทุกๆเช้าก็จะมีแสงพระอาทิตย์ แล้วก็จะลอยข้ามหัวเราไป แล้วก็ตกในตอนเย็นนะคะ ทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ทางด้านทิศตะวันตกเห็นไหมคะ พอช่วงเย็นช่วงบ่ายก็จะเริ่มมืดนะคะ ค่ำค่ำพระอาทิตย์ก็จะตกลับขอบฟ้าหายลงไปนะคะพอในช่วงกลางคืน ความมืดก็มานะคะ ความมืดก็มา เด็กๆจะเห็นว่าในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ยิ่งวันไหนถ้าฝนตกเราก็จะเห็นแต่ความมืด แต่ถ้าวันไหนไม่มีเมฆไม่มีฝนตก ก็จะเห็นดวงจันทร์โผล่ขึ้นมาทางด้านทิศตะวันออกเหมือนกันนะคะ ค่อยๆขึ้นมาแสงนวลนะคะ ดูแล้วสบายตา แล้วก็แหงนมองบนท้องฟ้าก็จะเจอดวงดาวส่องแสงระยิบระยับนะคะ ในยามค่ำคืน เด็กๆเคยออกไปดูไหมคะ ในตอนกลางคืน คุณครูว่าเด็กๆต้องออกไปดูแน่เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะแนะนำว่าอู้นบนท้องฟ้า มีดวงดาวส่องแสงระยิบระยับนะคะ นอกจากดวงจันทร์ดวงใหญ่แล้วนะคะ การปฏิบัติตนในเวลา กลางคืนกลางคืนเราทำอะไรบ้างลูกนะคะ บางคนก็ดูทีวีช่วงหัวค่ำนะคะ หัวค่ำดูทีวี แล้วก็รีบอาบน้ำใส่เสื้อผ้าทำให้ร่างกายอบอุ่นแล้วก็เข้านอนนะคะ เข้านอนนอนหลับพักผ่อนนะคะ นอนหลับพักผ่อน เพราะในช่วงกลางวันพอไก่เริ่มขันตื่นนอนมาตอนเช้า เด็กๆก็ รีบอาบน้ำนะคะ เข้าห้องน้ำอาบน้ำเปลี่ยนชุดนอนกลายมาเป็นชุดที่จะมาโรงเรียนบ้าง หรือว่าจะออกไปเที่ยวไหนมาไหน แต่ก็ไม่ลืมนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ในช่วงเวลากลางวันนะคะ ในเวลากลางวันเด็กๆ ก็สามารถที่จะออกไปเที่ยว ออกไปไหนกับคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อของ ไปเล่นของเล่นหรืออะไรทำกิจกรรมในเวลากลางวันก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วใน นอกจากที่จะไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมนะคะ ลูกอย่าลืม เวลาออกนอกบ้านก็อย่าลืมสวมแมสสวมหน้ากากอนามัยนะคะ พกเจลล้างมือไปด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโรคอะไรลูก นะคะ ตอบได้เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 หรือว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ซึ่งตอนนี้รอบๆตัวเรา แถวบ้านเราก็แพร่ระบาดกันเยอะนะคะ คุณครูเป็นห่วงเด็กๆนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ค่ะทีนี้ครูแก้วจะแนะนำใบงานนะคะ ใบงานสำหรับสัปดาห์นี้ให้เด็กๆโยงภาพเหมือนนะคะ โยงภาพเหมือนในการปฏิบัติกิจกรรมนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ก็จะมีภาพเด็กตากผ้านะคะ ตากผ้าในตอนกลางวัน ให้เด็กๆคิดไปด้วยนะคะ คิดไปด้วยว่า อะไรเอ่ยที่ทำให้ผ้าแห้งได้ในตอนกลางวัน ผู้ปกครองคงจะแนะนำนะคะโอ้แสงแดดหรือว่าความร้อนจากดวงอาทิตย์ พอตกกลางคืนนะคะ อากาศเย็นเรานอนก็ต้องห่มผ้านะคะห่มผ้าเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของเรานะคะ ใบงานที่2ให้ระบายสีภาพนะคะ ใบงานที่3ให้เด็กๆนับภาพและก็ฝึกเขียน ตามรอยประนะคะ ใบงานที่4นะคะให้เด็กๆสังเกต เหตุการณ์นะคะจากภาพว่าภาพไหนเกิดก่อน ภาพไหนเกิดมาที่2ที่3และที่4ให้โยงภาพไปหาตัวเลขตามลำดับเหตุการณ์นะคะ เด็กๆคงจะเข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆมาฟังนิทานนะคะ ไก่โต้งตัวเล็กกับพระอาทิตย์ดวงใหญ่ เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดยเปรมา จาตุกัญญาประทีป ครั้งหนึ่งไม่รู้ทำไม สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่หน้าเบี้ยวบู้บี้ ร้อนจัดเหงื่อซิกเปียกโซก ทุกตัวคอตกหน้าซีดถอดสี กลางวันแสงแดดแจ๊ดแจ๋ ร้อนทั่วร้อนแท้ ร้อนจัดร้อนจี๋ แผดเผาจนน้ำแห้งหมด ดอกไม้ใบสดไหม้คล้ำดำปี๋ กระจองงองเสียงฆ้องลั่นป่า หมุยหมุยเชิญมาประชุมเดี๋ยวนี้ เจ้าป่ายืดหกขาสั่น เป็นไงเป็นกัน วันนี้ วันนี้ จับธนูหรี่ตาแล้วเล็ง ตั้งท่าตรงเผงเร่งยิงเร็วรี่ ธนู 10 ดอกตรงเผง พระอาทิตย์ลอยเคว้งเก้งเก้ทันที ฉับพลันฟ้านั้นมืดมิด ไม่มีพระอาทิตย์บนฟ้าเงียบจี๋ จากนั้นพระอาทิตย์ไม่ขึ้น อากาศเย็นชื้นหนาวเหน็บทุกที่ ทุกตัวนั่งสั่นงักงัก หนาวจะตายชักหน้ายู่หน้าหยี กระจองงองเสียงฆ้องลั่นป่า หมุยหมุยเชิญมาประชุมเดี๋ยวนี้ เจ้าป่ายืดหกขาสั่น เป็นไงเป็นกัน วันนี้ วันนี้ อาดอาดเดินไปขอบฟ้า พระอาทิตย์เจ้าข้าช่วยที ช่วยที โหกปีบฉีบปากฉีบคอ พระอาทิตย์หัวร่อพากันลอยหนี ช้างน้อยลองมั่งลองมั่ง อ้อนวอนเสียงดัง แปลนแปลนปลีปลี เจี๊ยกจ๋อขอลองขอลอง อ้อนวอนเสียงก้อง เจี๊ยกเจี๊ยกจี้จี้ ตัวไหนก็ไม่เข้าท่า พระอาทิตย์เมินหน้า ไม่รู้ไม่ชี้ ไก่โต้งโก่งคออาสา พรุ่งนี้ขอข้าลองดูสักที เช้าตรู่ไก่โต้งตัวเล็ก กางปีกยืนเก๊ก โก่งคอเต็มที่ เอกอี เอกอี เอกเอก เอกอี เอกเอก เอกเอก อี้อี้ ไก่โต้งขันเสียงหวานหวาน ก็ดังก้องกังวาน เอกอี เอกอี้ พระอาทิตย์เก้าดวงส่ายหน้า อุ๊ย เอือมระอา ต้องหลีกต้องลี้ มีพระอาทิตย์ดวงหนึ่ง เกิดความซาบซึ้ง เอกอี้ เอกอี้ ทุกวันโต้งขันเช้าตรู่ พระอาทิตย์ขึ้นดูดวงเดียวทุกที สิงสาราสัตว์ถ้วนหน้า ยิ้มออกบอกว่า แหม ดี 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 นิทานก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆคงจะเข้าใจนะคะ ว่าทำไมทุกๆเช้าถึงได้ยินเสียงไก่ขัน แล้วพระอาทิตย์ก็จะส่งแสง ส่งความสว่างมายังโลกของเรานะคะ ทุกเช้าตรู่ไก่ก็จะขัน พระอาทิตย์ก็จะขึ้นมาเพื่อที่จะให้พวกเราได้รู้ว่าไก่ขันตอนเช้าให้เราเตรียมตัวตื่นนอนเพื่อที่จะมาทำภารกิจในตอนเช้านะคะ สัปดาห์นี้ครูแก้วก็ขอพบกับเด็กๆเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ